iPhone 12 Series ก็เปิดให้จองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆหลายคนก็ยังตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมว่าจะเลือก iPhone 12 Pro หรือ iPhone 12 Pro Max แน่นอนครับ คลิปนี้ผมจะมาเปรียบเทียบ iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max ว่ามันเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้าง ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ให้กับสายอุปกรณ์ด้วยนะครับ ถ้ากดเรียบร้อยแล้วก็ไปชมกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้มาพบกับผมลาลี่เบิร์ดสายอุปกรณ์อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบ iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max ว่ามีความเหมือนความต่างยังไงกันบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ รูปร่างภายนอกนะ ทั้ง 2 ตัวคือเหมือนกันเลยนะครับ นั่นก็คือเป็นแบบขอบตัดนะครับ ด้านหลังเป็นกระจกแบบด้านนะ แล้วก็ข้างๆจะเป็นสแตนเลสแบบเงาๆนะครับ จะแตกต่างกับ iPhone 12 ธรรมดาที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ สีที่มีให้เลือกนะของ iPhone 12 Pro นะครับ ก็จะมีสีขาวดำทอง แล้วก็สีใหม่ Pacific Blue นะครับ สีสันก็ค่อนข้างเป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกสวยๆหน่อยนะ ผมชอบทุกสีเลยนะครับสำหรับ iPhone 12 Pro ในซีรีส์นี้นะครับ เรื่องของขนาดหน้าจอนะครับ แน่นอนว่า iPhone 12 Pro Max จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ นั่นก็คือ 6.7 นิ้วนะครับ ซึ่ง iPhone 12 Pro Max เนี่ยก็เป็น iPhone ที่มีหน้าจอที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเลยนะครับ ในขณะที่ iPhone 12 Pro นะครับก็จะมีขนาดหน้าจอที่ 6.1 นิ้วเท่ากับ iPhone 12 เลย ในส่วนของความละเอียดของหน้าจอนะครับ ก็จะเป็น 2532 คูณ 1170 นะครับ ที่ 460 ppi อันนี้สำหรับ iPhone 12 Pro นะ ส่วน iPhone 12 Pro Max นะครับ เนื่องจากเขาหน้าจอใหญ่กว่านะ เขาก็จะมีความละเอียดที่สูงกว่านะครับ นั่นคือ 2778 คูณ 1284 ที่ 458 ppi จะเห็นว่าความหนาแน่นของ Pixel per inch นะครับ iPhone 12 Pro Max เนี่ยจะมีความละเอียดน้อยกว่านิดเดียวนะครับ นั่นก็คือประมาณห่างกันประมาณ 2 นะ ในส่วนของ brightness นะครับ ก็จะอยู่ที่ 800 nit ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นวิดีโอแบบ HDR นะ เขาสามารถทำไปได้สูงถึง 1,200 nit เลยทีเดียวนะครับ เรื่องของขนาดของ 2 ตัวนี้แน่นอนว่า iPhone 12 Pro Max จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า กว้างกว่า ยาวกว่า แล้วก็หนักกว่าด้วยนะครับ โดย iPhone 12 Pro Max นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 226 กรัม ส่วน iPhone 12 Pro นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 188 กรัม จากตรงนี้นะครับถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับ iPhone 11 Series นะครับก็จะเห็นว่าน้ำหนักของทั้ง2 Series เนี่ยมีน้ำหนักที่เท่ากันนะครับ แต่ว่า ตัวขนาดหน้าจอนะของ iPhone 12 Series เนี่ยจะใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ โดยที่ iPhone 12 Pro นะจะใหญ่กว่า iPhone 11 Pro 0.3 นิ้วนะครับ ในขณะที่ iPhone 12 Pro Max นะครับจะใหญ่กว่า iPhone 11 Pro Max อยู่ที่ 0.2 นิ้ว ประมาณนี้ เรื่องการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ iPhone 12 Series ทั้ง 4 ตัวนะครับ ก็จะมีการกันน้ำกันฝุ่นแบบ IP68 นะครับ กันน้ำลึก 6 เมตร 30 นาที เหมือนกันทุกตัวเลย ในส่วนของชิปประมวลผลนะครับ ทั้ง 2 ตัวก็ใช้ A14 Bionic ทั้งคู่นะครับ ซึ่งเป็นชิปสมาร์ทโฟนที่แรงที่สุดในโลกเท่าที่มีมาอยู่ตอนนี้นะครับ ในเรื่องของกล้องนะครับจะเป็นเรื่องที่มีความแตกต่างกันมากที่สุดของ 2 ตัวนี้นะครับ โดยที่ทั้ง 2 ตัวนะครับจะมีกล้องทั้งหมด 4 ตัว คือกล้องหน้า 1 กล้องหลังอีก 3 นะครับ ซึ่งในส่วนของกล้องหน้านะครับทั้ง 2 ตัวจะเหมือนกันเลยนะ มีค่า f ที่ 2.2 เหมือนกันเลยนะครับ ขนาดของเซ็นเซอร์อะไรก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ ในขณะที่กล้อง Ultra Wide ก็จะเหมือนกันนะ เป็นระยะ 13 มิลลิเมตรนะครับ ค่า f อยู่ที่ 2.4 นะครับ ก็เหมือนกันทั้งคู่อีกเหมือนกันนะครับ ในส่วนของกล้อง tele นะครับ 2 ตัวนี้จะมีความแตกต่างกันแล้วนะ นั่นคือ iPhone 12 Pro นะครับ จะมีกล้อง tele ระยะ 52 มิลลิเมตรนะครับ ค่า f อยู่ที่ 2.0 ในขณะที่กล้อง tele ของ iPhone 12 Pro Max นะครับ จะมีระยะที่ 65 มิลลิเมตรครับ ค่า f อยู่ที่ 2.2 ความแตกต่างตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า iPhone 12 Pro Max นะครับ จะซูมได้ไกลกว่า iPhone 12 Pro ประมาณครึ่งเท่านะ ก็คือของ iPhone 12 Pro นะครับ จะซูมได้ 2 เท่าจากเลนส์ wide นะครับ ในขณะที่ iPhone 12 Pro Max จะซูมได้ 2.5 เท่าจากเลนส์ wide นั่นเองนะครับ ในส่วนของกล้อง wide นะครับ ซึ่งเป็นกล้องหลักของเรานะ iPhone 12 Pro นะครับ จะมีระยะที่ 26 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีค่า f อยู่ที่ 1.6 นะครับ ซึ่งเหมือนกับ iPhone 12 เลยนะ ในขณะที่ iPhone 12 Pro Max นะครับ จะมีเลนส์ที่ระยะ 26 มิลลิเมตร แล้วก็ f อยู่ที่ 1.6 อ่ะ เหมือนกันเลย ไม่ครับ ไม่เหมือน ความแตกต่างมันอยู่ที่ขนาดของเซ็นเซอร์นะครับของ iPhone 12 Pro Max เนี่ย มีขนาดใหญ่กว่าของ iPhone 12 Pro เนี่ยถึง 47% ซึ่งตรงเนี้ยมันดียังไงนะครับ ก็คือขนาดพิกเซลบนเซนเซอร์ของ iPhone 12 Pro Max เนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ต้องอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนว่าขนาดของเม็ดสีเนี่ยมันก็จะอยู่บนเซนเซอร์ ทุกกล้องก็จะเป็นเหมือนกันหมดนะ โดยที่ถ้าเซนเซอร์มันขนาดเล็ก อีกอันนึงขนาดใหญ่ แปลว่าเม็ดสีที่อยู่บนเซนเซอร์เนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่กว่า เพราะว่า 2 ตัวเนี้ยมีเม็ดสีทั้งหมด 12 ล้านเม็ดสีอยู่บนเซนเซอร์เท่าๆกัน แต่ตัวที่ใหญ่กว่าเนี่ยเม็ดสีที่อยู่บนเนี่ยมันก็จะขนาดใหญ่กว่า ตรงนี้นะครับข้อดีก็คือมันสามารถเก็บรายละเอียดได้มากกว่า เก็บแสงได้มากกว่านะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเวลาเราไปถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ย แสงที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีมากกว่า เพราะว่า ตัวเซ็นเซอร์ที่รับสีเนี่ยมันใหญ่กว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีข้อดีในเวลาการถ่ายภาพในเวลากลางคืนนะครับ ก็จะทำให้ได้ภาพที่มีรายละเอียดที่สูงกว่านั่นเองนะครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ iPhone 12 Pro Max นะครับยังมีระบบใหม่ที่เป็นเจ้าแรกของโลกเลยนะครับ ที่ใส่ sensor shift เข้ามาในสมาร์ทโฟนนะครับ โดยที่ iPhone 12 Pro Max นะครับจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Sensor Shift นะครับ นั่นก็คือเซนเซอร์ของกล้องวายเนี่ยมันสามารถขยับได้นะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาได้ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่เขามักจะใส่ไว้ในกล้องโปรนะครับ กล้องระดับโปรหรือตัวพวก GoPro อะไรเงี้ยครับที่เราถ่ายวิดีโอแล้วภาพมันนิ่งมากๆนะครับ ตรงเนี้ยเขาเป็นเจ้าแรกเลยนะที่ใส่เข้ามานะครับ ตัวนี้ช่วยอะไรการถ่ายภาพกลางคืนเหมือนกันนะครับ เวลาเราถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยเซนเซอร์มันจะต้องรับแสงที่นานขึ้นนะครับ นั่นหมายความว่าถ้ามือเราสั่นขยับเล็กๆ น้อยๆเนี่ยตัว sensor shift เนี่ยมันจะจัดการการเคลื่อนไหวตรงนั้นให้เรานะครับ ซึ่งก็ทำให้การถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยมันง่ายขึ้น การถ่าย night mode นะครับก็ใช้เวลาน้อยลง นอกจากนี้การถ่ายวิดีโอเนี่ยที่เราต้องเดินถ่ายนะครับย่องๆกันเนี่ย อันนี้ก็ไม่ต้องย่องมากนะครับ แค่เราถือกล้องนิ่งๆนะครับ แล้วก็ถ่ายไป มันก็จะได้คุณภาพไฟล์วิดีโอที่ดีในระดับหนึ่งเลย ก็ต้องบอกว่าผมค่อนข้างตื่นเต้นกับเรื่องของ sensor shift นะ แต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าไอ้ตัว sensor shift เนี่ย มันมีโอกาสที่ถ้าเราทำกล้องตกพื้นอะไรเงี้ยนะครับทำหล่นจากที่สูงเนี่ย ตัวเซ็นเซอร์ที่มันสามารถขยับได้เนี่ยมันก็อาจจะเสียได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ แต่ว่ามันเหมาะมากกับคนที่ชอบถ่ายวิดีโอนะครับ ชอบถ่ายภาพด้วยสมาร์ทโฟนอะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้จะเหมาะมากๆ ส่วนที่ทั้ง 2 ตัวทำได้เหมือนๆกันนะครับ นั่นก็คือสามารถถ่าย Dolby Vision นะครับที่ 60 frame rate ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถถ่าย 4K 60 frame rate ได้เหมือนกันด้วย นอกจากนี้ยังมีโหมดของ Apple Pro RAW นะครับที่สามารถถ่ายไฟล์ RAW ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ไปปรับแต่งในคอมพิวเตอร์ได้อีกทีนึงเนอะหรือปรับแต่งในแอป Photo ของตัว iPhone เองเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ดีมากๆนะ ทั้ง 2 ตัวทำได้เหมือนๆกันเลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของ 12 Pro Max เนี่ยที่มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่กว่าเนี่ย ตรงเนี้ยก็จะสามารถปรับได้มากกว่าอีกนิดนึงด้วยนะ เพราะว่าเซ็นเซอร์เขาเก็บรายละเอียดมาเยอะกว่านั่นเอง โอเค ทั้ง 2 ตัวก็มีแรมขนาด6 GB เหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าเป็น iPhone ที่มีแรมมากที่สุดตั้งแต่ Apple ผลิตมาเลยนะ มีแรมเท่ากับ iPad Pro เลย ผมคิดว่าที่เขาใส่มาแบบนี้ก็คือ เอามาช่วยประมวลผลในเรื่องของการถ่ายภาพนี่แหละ ถ่าย Night Mode หรือถ่าย Dolby Vision ที่ก็คือมันมีข้อมูลแบบ 10 บิตเข้ามานะครับทำให้การประมวลผลมันต้องประมวลผลเยอะมากขึ้นนะ เขาก็เอาใส่แรมเข้ามารองรับตรงนี้นะครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของ LiDAR Scanner ด้วยนะ ที่ มันจะส่งข้อมูลเข้ามาเนี่ยสแกนว่ามีวัตถุอะไรขวางอยู่บ้างอะไรเงี้ยนะครับก็สแกนเข้ามาเพื่อบอกว่าเอามีวัตถุตรงนี้อยู่ที่ระยะนี้อะไรเงี้ยนะครับช่วยในการประมวลผลนะตรงนี้ก็สะดวกมากๆครับ ในเรื่องของ LiDAR Scanner เนี่ยมันยังสามารถช่วยเราถ่ายภาพ Portrait ในเวลากลางคืนได้ด้วยนะก็คือในโหมดกลางวันเนี่ยการถ่ายภาพจับภาพเฉยๆเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องใช้ LiDAR ก็ได้ก็สามารถวัดระยะได้แล้วนะครับแต่ในเวลากลางคืนเนี่ยที่แสงน้อยๆเนี่ย LiDAR ก็จะช่วยได้นะครับก็คือมันจะยิงสัญญาณออกไปนะครับมันจะยิงคลื่นออกไปนะแล้วก็สะท้อนกลับมานะครับวัดว่าอ๋อระยะอันนี้อยู่ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับตรงเนี้ยในเรื่องของ Portrait เนี่ย LiDAR Scanner จะช่วยได้มากๆเลยทีเดียวในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับก็ต้องบอกว่า2ตัวนี้มีความแตกต่างกันพอสมควรเลยนะ iPhone 12 Pro Max เนี่ยเขาก็ใหญ่ไม่ได้ใหญ่เฉยๆนะครับแบตเตอรี่เขาก็ใหญ่ขึ้นมาด้วยนะครับ iPhone 12 Pro นะครับจะมีแบตเตอรี่เท่ากับ iPhone 12 แล้วนะนั่นก็คือ 2,815 มิลลิแอมป์อาวนะครับในขณะที่ iPhone 12 Pro Max นะครับจะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 3,678 มิลลิแอมป์อาวซึ่งตรงนี้แตกต่างกันประมาณ 800 มิลลิแอมป์อาวเลยนะผมเชื่อว่านะครับ3ชั่วโมง4ชั่วโมงมีนะครับ2ตัวนี้คือต่างกันเยอะพอสมควรเลยนะคนที่ต้องออกไปข้างนอกนะครับไม่ได้อยู่กับที่นะไม่ได้มีที่ชาร์จแบตตลอดเวลาเนี่ยผมเชื่อว่า iPhone 12 Pro Max จะตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับอันนี้ผมเชียร์ iPhone 12 Pro Max ขาดใจเลยในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับโอเคอีกเรื่องนึงที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะครับจริงๆผมก็พูดถึงไปหลายคลิปแล้วนะนั่นก็คือเรื่องของ 5G นะครับซึ่งทั้ง2ตัวนะครับก็สามารถใช้ 5G ได้นะแต่เป็น 5G แบบ Sub 6 นะครับถ้าเป็นแบบ Millimeter Wave เนี่ยก็จะเป็นของทางฝั่งอเมริกานะครับเท่านั้นที่มี Millimeter Wave เนี่ยเขาก็จับช่วงคลื่นที่ไม่มีในบ้านเราพอดีนะครับเขาก็เลยไม่ได้ใส่มาให้ด้วยแน่นอนว่าทั้ง2ตัวนะครับก็ยังเป็นโหมดแบบ Smart Data Mode นะครับถ้ามีการดึงข้อมูลจำนวนมากนะครับต้องการใช้ 5G เขาก็จะเปิดโหมด 5G ขึ้นมานะครับดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆขนาดใหญ่ดาวน์โหลดภาพวิดีโออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ใช้นะครับเขาก็จะใช้แบบ 4G นะครับตรงนี้ก็จะช่วยให้เราเซฟแบตเตอรี่ได้มากขึ้นนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่า iPhone 12 Series เนี่ยมีขนาดแบตเตอรี่ที่เล็กกว่า iPhone 11 Series พอสมควรเลยทีเดียวเรื่องของ Wi-Fi Bluetooth นะครับ Wi-Fi ก็ยังเป็น Wi-Fi 6 นะซึ่งเป็นWi-Fi ที่บ้านเรายังไม่ค่อยมีกันนะครับแต่ว่าในอนาคตก็น่าจะมีแน่ๆนะครับแล้วก็ Bluetooth 5.0 นะครับซึ่งไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนะ2ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติทั้งคู่อยู่แล้วนะครับโอเคเรามาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับนั่นคือเรื่องของราคานะซึ่งราคาของ iPhone 12 Pro นะครับจะอยู่ที่ 36,900 บาทนะครับที่ 128 จิกนะในขณะที่ iPhone 12 นะครับจะอยู่ที่ 39,900 บาทนะที่ 128 จิกเท่ากันนะครับจะเห็นว่าความแตกต่างแค่ 3,000 บาทนะครับต่างกันน้อยมากๆนะเป็นช่วงที่ห่างกันน้อยที่สุดตั้งแต่ iPhone ทำออกมาเลยมั้งตรงเนี้ยห่างกันแค่ 3,000 บาทนะแต่ว่าคุณจะได้แบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับได้เซ็นเซอร์กล้องวายที่ใหญ่ขึ้นนะครับได้เลนส์ tele ที่ซูมได้ไกลขึ้นนะครับได้ขนาดจอที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะแค่ 4 อย่างเนี้ยก็เกินนะคิดไปอย่างละพันก็พอนะครับก็เกิน 3,000 บาทแล้ว คุ้มกว่าแน่นอนนะครับถ้าใครกำลังพิจารณาว่าตัวไหนคุ้มกว่ากันกันแน่เนี่ยผมเชียร์ iPhone 12 Pro Max ขาดใจเลยแต่ว่าแน่นอนนะครับว่าหลายๆคนก็คิดว่า iPhone 12 Pro Max เนี่ยมันใหญ่เกินไป iPhone 12 Pro เนี่ยก็พอแล้วนะครับขนาดหน้าจอก็กำลังดีนะใช้พอเหมาะพอดีกับมืออะไรเงี้ยนะครับสุดแท้แต่เพื่อนๆจะเลือกเลยนะครับในเรื่องของราคาเนี่ยถ้าเราไปเปรียบเทียบกับ iPhone 11 Pro นะครับ iPhone 12 Pro เนี่ยก็จะราคาแพงกว่าประมาณ 1,000 บาทเนาะในขณะที่ iPhone 12 Pro Max เนี่ยจะราคาเท่ากันนะ แต่ว่าได้ความจุที่มากกว่านะครับนั่นก็คือiPhone 11 Pro Max เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 64 จิกนะครับในขณะที่ iPhone 12 Pro Max เนี่ยจะเริ่มที่ 128 จิกนะครับก็ได้เพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยนะอันนี้ก็ผมมองว่าปีนี้เหมือน Apple เขาจะเชียร์ให้เราซื้อ iPhone 12 Pro Max ซะเยอะนะครับถ้าไปดูความต่างของราคานะครับ iPhone 12 mini กับ iPhone 12 เนี่ยต่างกันตั้ง 4,000 บาทนะโดยที่ทั้ง 2 ตัวเนี้ยทำทุกอย่างได้เหมือนกันความต่างเดียวที่มีก็คือขนาดหน้าจอมันใหญ่กว่านะครับก็คือใหญ่กว่าเท่าไหร่ 5.4 นิ้วเป็น 6.1 นิ้วก็ต่างกัน 0.6 นิ้วนะครับซึ่ง 0.6 นิ้วเนี่ยมันก็เท่ากันกับที่ต่างกันของ iPhone 12 Pro กับ 12 Pro Max ต่างกันเท่ากันเลยนะแต่ว่า iPhone 12 Pro Max เนี่ยยังได้ฟีเจอร์ต่างๆที่ดีกว่าด้วยนะครับเชื่อว่าทาง Apple เนี่ยเขา ฝากความหวังไว้กับ iPhone 12 Pro Max แน่นอนนะครับว่ามันจะต้องแบบขายดิบขายดีขายดีที่สุดใน ของสำหรับทุกตัวอะไรเงี้ยนะครับก็ผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะครับส่วนตัวก็เชียร์ไปที่ iPhone 12 Pro Max นะถ้าเรื่องของขนาดเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงตัดสินใจได้แล้วแหละว่าจากข้อมูลตรงเนี้ย iPhone 12 Pro Max มันคุ้มกว่าจริงๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสายอุปกรณ์ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย